สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธี ทำสีนะครับ ตู้ลำโพงครับ ที่เป็นไม้ MDF นะครับ ตัวนี้มันจะทำสียากหน่อยครับ เพราะว่า ลักษณะเนื้อไม้นะครับมันก็จะ ดูดซึมนะครับ ในส่วนของของเหลวนะครับ ก็มีเทคนิค ก่อนทำสีนะครับหลายๆอย่างนะครับ ก็ หลายวิธีนะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะครับ ก็มีทั้ง การ ลงเรซินนะครับ ก็ ลงแลกเกอร์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็น ทำให้มันเป็นฟิล์มเคลือบเนื้อไม้ก่อนนะครับ ไม่ให้ ไม้มันดูดซึมนะครับ ในส่วนของ สีนะครับ ซึ่งมันเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ ก็ทำให้ มันพ่นติดยากนะครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับก็มาถ่ายให้ดูนะครับ วิธีของผมนะครับ ผมก็ทำมาทุกวิธีนะครับ แล้วแต่ ความ สะดวกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ แลกเกอร์ผมก็หมดนะครับ เรซินก็หมด ผมก็เลยใช้เป็นกาวนี่นะครับ กาวธรรมดานะครับ TOA กาวติดกระดาษนี่ครับ ก็เรียกกาวลาเท็กซ์ครับ ก็ทำการทานะครับ ในส่วนที่เราจะ ทำสีนะครับ เพื่อให้มัน เป็นฟิล์มเคลือบนะครับ เนื้อไม้ก่อนเราทำสีนะครับ แบบนี้นะครับก็ทาไปเรื่อยๆนะครับ คุณสมบัตินะครับของกาวลาเท็กซ์นะครับ ถ้ามันมาโดนเนื้อไม้นะครับ มันก็จะเกิดการ ทำปฏิกิริยานะครับ แข็งตัวนะครับ แข็งตัวแล้วก็มันจะเป็น คล้ายๆฟิล์มนะครับ ที่เคลือบเนื้อไม้นะครับทำให้เรา ทำสีหรือว่า ทาพ่นนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ผมจะลงสีนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ เวลาเราทาเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นเงาๆแบบนี้นะครับ อันนี้เราทาไปแบบนี้นะครับ ตอนแรกจะขึ้นขาวๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ดูดซึมเข้าไปนะครับ พอมันเริ่มเซ็ตตัวนะครับ มันก็จะ เป็น สีแบบ ขุ่นๆนะครับ คล้ายๆแลกเกอร์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทาไปเรื่อยครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ ในส่วนที่ว่าเราจะทำสีนะครับ ส่วนอื่นเราก็ไม่พูดถึงนะครับ สำหรับ เทคนิควิธีการนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ท่านใดที่ชอบก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ มีข้อเสนอข้อแนะนำดีๆก็ ทักเข้ามาได้ครับ ยินดี เอาไปแก้ไขปรับปรุงครับ แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปครับผม เดี๋ยวมารอดูตอนทำสีนะครับ ว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ทำสี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้ครับผม นะ อันนี้ไม่ได้โป๊นะครับ อาจจะมีรอยจุด เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มองเห็นนะครับ นี่เราไม่ได้โป๊นะครับ ก็คือเราทำสี พื้นๆเฉยๆนะครับ เพื่อให้ งานมัน ดูดีนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับที่เราทา กาวนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีขาวนะครับ ในส่วนที่เราไม่ได้ทานะครับ มันก็จะดูดซึมกาวไปหมดนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือในส่วนที่เราใช้งานก็ ถือว่าพึงพอใจชัดเจนครับผม สีขาวนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสีดำด้านนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนของด้านในนะครับ ด้านในก็ เหมือนกันนะครับ นี่เราก็ พ่น รอบแรกนะครับ เดี๋ยวเรารอเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือรอบแรกพ่นให้มัน สีมันเซ็ตตัวก่อนนะครับ แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังเป็นรอยด่างๆอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาพ่นทับอีกรอบหนึ่งครับผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ